ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับมาดูดวงกันนะครับสำหรับคนที่เกิดปีวอกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คนที่เกิดในปีวอกนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้สิบใบนะครับ การทำนายตรงนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ชาวปีวอกนะ เอ่อ ได้ไพ่ Temperance นะครับ ได้ไพ่ The Lover นะครับผม ได้ไพ่นะครับ เด็กถือ เอ่อ Queen of Pentacles อ๋อ ราชินีถือเหรียญนะครับ ได้ไพ่สามเหรียญนะครับผม นะ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะครับผม ได้ไพ่ราชาถือถ้วยนะครับผม ได้ไพ่สิบเหรียญนะครับ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับผม ได้ไพ่ห้าถ้วยนะครับผม ได้ไพ่เอ่ออัศวินถือไม้เท้านะครับผม อ่าครับผมดวงคุณนะสำหรับชาวปีวอกนะ มีโอกาสมีแนวโน้มนะครับในการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มการโยกย้ายที่ทำงานที่อยู่อาศัยนะครับผมหรือไม่แน่บางทีก็อาจมีการโยกย้ายโต๊ะทำงานนะครับ ปรับเปลี่ยนปรับตำแหน่งโต๊ะที่ทำงานนะครับผมเพื่อให้เกิดความสมดุลเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงไปนี้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการมอบหมายจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับผมให้คุณสามารถแบบเอ่อสามารถดำเนินงานหรือทำในสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณคาดหวังนะครับให้มีแนวโน้มไปสู่ทิศทางที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับผมภาวะครอบครัวนะครับก็ยังมีความสมบูรณ์พูนสุขกันดีนะครับก็ยังมีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันอยู่นะครับผม นะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการมอบหมายงานหรือภาระหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณต้องรับผิดชอบต้องดูแลอยู่นะครับผมในส่วนตรงนี้นะ เอ่อเจ้าก็จะมีแนวโน้มทิศทางนะครับที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะทั้งทางโดยเฉพาะในเรื่องทางด้านภาวะทางด้านการเงินนะภาวะทางด้านการเงินของคุณนะจะมีความแบบมีความมั่นคงมากขึ้นมีความครบพร้อมมากขึ้นนะครับผมจะไม่ขาด สิ่งที่เคยขาดอยู่นะจะได้รับการเติมเต็มได้รับความบริเต็มบริบูรณ์มากขึ้นนะครับผมในส่วนตรงนี้จะเน้นหนักไปในเรื่องของภาวะหน้าที่ทางด้านการเงินนะการเงินการงานคุณจะมีความมั่นคงมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมจะมีทิศทางแนวโน้มไปทางที่ดีมากขึ้นนะคุณมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะนำเอ่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับจากทักษะความสามารถส่วนตัวของคุณนะจะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จในเรื่องภาวะหน้าที่การงานได้อย่างอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม ฮะคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานสถาปนิกงานออกแบบงานความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับผมมีแนวโน้มทำงานได้ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายนะครับตามแบบแผนนะครับผลงานที่คุณทำออกมาจะเป็นที่ยอมรับของตลาดนะจะไปได้ด้วยดีนะครับผมขอให้คุณนะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะครับต่อสู้กับอุปสรรคต่อสู้กับทุกปัญหานะที่ที่ถาโถมเข้ามาหาคุณนะคุณมีศักยภาพคุณมีความเด็ดเดี่ยวคุณมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคือคุณมีปัญหาอะไรคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้าและสามารถแก้ไขมันได้นะครับผมขอให้คุณนะเอ่อ เอาสิ่งนี้นะมาเป็นแบบพื้นฐานนะของคุณนะจะทำให้ชีวิตคุณนะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมีความเต็มความบริบูรณ์มากขึ้นนะครับผมการทำงานการร่วมมือกับใครนะครับถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะครับคุณต้องมีเหมือนจิตวิทยาในเรื่องการบริหารงานออกแบบนะครับผมในการสั่งการกับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณนะจังหวะไหนคุณเด็ดขาดจังหวะไหนควรเอ่อควรอ่อนควร ลอมชอมจังหวะไหนต้องเด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาดจังหวะไหนที่คุณมองว่าต้องลอมชอมก็ต้องลอมชอมนะครับอย่าอาศัยแค่ความเด็ดขาดอย่างเดียวนะต้องมีการบริหารทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับในการบริหารนะจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จและความรุ่งรุ่งโรจน์ของคุณได้ในอนาคตนะครับจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับคุณนะตัวของคุณเองจะมีความมั่นคงเป็นความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับในชีวิตนะมั่นคงมั่นคงมากขึ้นแน่นอนได้ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะ คนที่คิดซื้อขายที่ดินหรือคิดจะซื้อคิดจะขาย ขายที่ดินในช่วงนี้นะมีโอกาสมีเกณฑ์นะครับได้กำไรกำไรจากที่ดินหรือว่าจากแนวคิดหรือความคิดของคุณนะได้เต็มอย่างเต็มที่นะครับผมคนที่เป็นนายหน้าค้าขายเกี่ยวกับที่ดินนะจะได้ มีโอกาสนะครับที่ผมที่จะค้าขายได้สำเร็จตามเป้าตามวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งตั้งใจหรือต้องการไว้นะครับผม นะตัวคุณเองนะครับผมจะค่อยๆแบบเหมือนแบบจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงค่อยๆมีการพลิกฟื้นค่อยๆมีช่องทางนะครับทำให้ชีวิตคุณนะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับแต่ต้องอาศัยจังหวะและระยะเวลาด้วยนะครับผมอันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรนะมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับของการที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จนะครับผม แต่การที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จได้นะคุณต้องมีวุฒิภาวะนะครับให้เพียบพร้อมนะครับผมสิ่งไหนก็ตามนะที่คุณเคยผิดหวังเศร้าเสียใจหรือมีคนทำให้คุณนะ รู้สึกเฟลรู้สึกแย่นะครับ อารมณ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะได้เวลาที่คุณต้องผลักมันออกไปจากชีวิตคุณนะเพื่อที่จะทำให้คุณมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับผมซึ่งจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคุณต้องโยนทิ้งนะครับสิ่งที่ไม่ดีเก่าๆหรืออารมณ์เก่าๆที่มันค้างคาในใจนะ ความเอ่อความไม่เชื่อมั่นความขาดความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณต้องทิ้งไปนะคุณต้องสร้างเสริมความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองนะแล้วคุณจะมีพบเจอกับความสำเร็จนะครับผมเพราะว่าตรงนี้นะคุณอย่าลืมนะว่า คุณได้ไพ่นะคุณได้ไพ่ราชามาสองใบนะครับผมได้ไพ่ราชาดาบกับ ราชาถือถ้วยนะซึ่งแบบการการที่คนเรานะจะผ่านพ้นนะเอ่อวิกฤตการณ์ต่างๆหลายๆอย่างนะครับผมมันก็ต้องเริ่มมาจากเด็กนะวัยรุ่นนะแล้วสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะ การที่ได้ไพ่ราชามาสองใบตรงเนี้ยบ่งบอกเลยว่าคุณนะก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้ใหญ่ก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้นำก้าวขึ้นมาสู่ในวุฒิภาวะที่คุณพร้อมที่จะรับผิดชอบนะไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองนะแต่เฉพาะเอ่อรวมถึงคนรอบข้างด้วยนะซึ่งคุณสามารถดูแลทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะให้พบกับความสุขและความสำเร็จได้นะครับคุณเป็นผู้นำที่ดีนะครับผมแล้วก็เอ่อในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเพราะงั้นแล้วคุณต้องรู้จักการบริหารจัดการที่จะโยนทิ้งภาวะอารมณ์เก่าๆหรือสิ่งที่ไม่ดีเก่าๆในจิตในใจคุณนะทิ้งไปนะเพื่อก้าวสร้างสู่ความเป็นผู้ใหญ่เพื่อก้าวย่างสู่ความสำเร็จและความสมบูรณ์นะครับในตัวคุณนะในเดือนนี้นะไพ่นะครับใบสุดท้ายนะที่เขาบอกนะเขาบอกสรุปให้ฟังนะครับผมคุณอยากลงมือทำอะไรนะคุณอยากเป็น ให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหนนะมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับเป็นผู้ที่ลงมือกระทำลงมือที่จะกระทำลงมือลุยกับงานที่อยู่ข้างหน้ากับสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้อะให้คุณวิ่งเข้าไปหานะขอให้คุณแบบรู้ว่าเอ้ยคุณต้องทำยังไงแล้วคุณตั้งเป้าทำทำมันจนถึงที่สุดอะผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้ตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์และความสำเร็จต่างๆที่คุณรอคอยอยู่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ คือใบนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะก็คือแบบคุณก็คือแบบคุณมีเป้าหมายยังไงคุณมีแผนยังไงคุณดำเนินงานตามแผนตามเป้าหมายของคุณแล้วความสำเร็จต่างๆกำลังรอคอยคุณอยู่นะจะทำให้คุณมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานครอบครัวหรือภาวะทางการเงินนะมันจะมีการปรับเปลี่ยนมีความสมดุลนะเกิดขึ้นนะทำให้คุณแบบคุณไปต่อได้แบบ ไปต่อได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับผม นะ อนาคตและความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่นะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพนะระวังเรื่องเกี่ยวกับข้อมือซ้นนะครับผมแล้วก็บริเวณเอ่อพวกบริเวณข้อเท้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะ เอ่อส่วนอื่นก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาเอ่อความระวังเรื่องของความดันไมเกรนนะครับผมที่มันอาจจะมีขึ้นมาบ้างนะสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับผมก็ดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขออนุญาตแจ้งข่าวสารเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตอนนี้ผมรับดูดวงส่วนตัวนะครับผมช่องทางติดต่อผมจะทิ้งไว้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับถ้าใครมีอะไรให้ผมรับใช้นะครับยินดีนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมจนถึงหน้าตอนนี้นะครับสวัสดีครับ